สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่าครับมื้อนี้มา มื้อนี้อบไก่พันธุ์ครับพี่น้องอบไก่น้องสาวจัดให้ น้องสาวอบให้เรียบร้อย เอ้าบ่าวท้าวมามาคำคำมื้อนี้อู้อ้วนขนาดมึงที่พี่น้อง อู้ย มาพี่น้องมา คือจังส่งสิ อ่อนๆบ่บ่หยาบคือไก่บ้านนะครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสเด็ดของน้องสาวจัดให้บ่าวท้าวบ่ได้ซิมเลยนี่ใส่ระบวง พี่ น้ำต้มพร้อมพี่น้อง น้ำต้มน้ำต้มอันก้นจาน มาพี่น้องมาใส่กับผักจากสวนยายผักโหระพาผักกาดแล้วก็ผักสลัดแซ่บๆมึงซิมมึงเจียวก่อน <laughs> จักแซ่บบ่แซ่บบ่ทันได้ลองมึง อืมโอเคพี่น้อง บ่ทันได้ เสียงก็ยังหายอยู่ครับโอ้ยง่วงนอนแล้วงานบวชพี่น้องเอามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวโอ้ มองนี่แล้วมันคัก อืม นัวดีเหลือเกิน อืม อืม คำมากคือลมดีแท้ อืม เบิ่งสีกเอิกจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ พูนะโอ้ย โอ้ นี่แหละ ว่าสิ ถ่ายตอน อบให้พี่น้องเบิ่งมาบ่ทันน้องสาว อืม ไก่พันธุ์เนื้อ เนื้อมันค่อยกว่า อืม ใส่กระปักหัวละผ้า เข้ากันเป็นหยัง เบิ่งเบิ่ง ต้องสดเจียวนำ สูตรบ่าวท้าวมันต้องสดเจียวตัว <coughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ตูดไปเบิดแล้วพี่น้องเอาสีกินขึ้นหนังจีนคือเก่าครับพี่น้องพูนะ เอาโอ้ หัวห่วย โอ้มันบ่แหมมันไม่ไหม้ตัวนี้ อืม อืม พอดีพอดี เนี่ยพอดีหวาน ทับไปหนึ่งก่อน พูนะเครื่องเฮีย อืม เต็มเลยบ่าวครับ <laughs> ลืมกระดาษทิชชู่มานำ ขออนุญาตเปื้อนเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ พูนะ ใส่ซ้ำพอดี โอ้ คุณนะ หนังเหลืองๆ อืม ใส่ช่วงปีใหม่บางหันบ่าวท้าวว่าสิ จัดได้หลายเมนูอยู่พี่น้องพอดี ติดอันภารกิจงานบวชนะบ่าว เออ คุณนะ นี่ อืมขอโทษขออภัยครับ งัดบ่เบิด เหลือมือกันนะ เอา เพิ่นน่ะมามานอนเฝ้า มาม่อน เฮิ่น <laughs> ม่อนก็ได้ เอาเนี่ย ใส่เข้าไปพี่น้อง คำใหญ่ๆโลด บรรยากาศดีนะครับยามมื้อแลงนี่ ลมเย็นๆ กำลังกำลังดีแล้วการแล้วงานโอ้เมื่อยครับพี่น้อง อันเว้าเรื่องจัดงานนี่หูย หิวนอนขนาด อืม อืม เอ้า โหนะ อืม อืมไก่พันธุ์เนื้อมันเห็ด เนื้อมันสิอ่อนกว่า กินง่ายกว่าครับ อบสุกเร็วเลย เอามา ส่วนน้องสาวมานั่งกินนำน้องสาวว่า บ่บ่ได้จ้ำแจ่วมันบ่แซ่บเพิ่นกินแจ่วบ่ได้ครับพี่น้อง บอกว่านั่งกินซื่อก็ได้บ่บ่ว่าซั่น <laughs> อืม ผักก็หลายๆ ม้วนมันก่อนพี่น้อง อืม หลับตาใส่แน่แดดมาแย่งตายจ้ะ มือได้มือนั่น หมุนให้มันทั่วกันพี่น้อง หอม หอมพริกไทย อู้ <laughs> มึง โอ้ เปื่อนดีเว้ยเมนูนี่ <laughs> ตัวนี้ไว้นี่อืมบัง ไว้นี่ก็ได้ ลืม เย็นเบิดล่ะ โอ้ย อืม ร่มทรงยองๆเลยเนาะ เพิ่นกินเลี้ยงปีใหม่บ่ บ่าวเฮากินกินเลี้ยงปีใหม่ผู้เดียว เดี๋ยวพี่น้องก็สิถามอีกครับสาวสีไปไสเพิ่นไปเฮ็ดงานยังบ่ทันเลิกงานครับ มื้อนี้บ่าวท้าวเลิกงานมาก็มาแวะ บ้านอันพ่อ มีน้องสาวอยู่กับพ่อครับก็เลยเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดให้บ่าวท้าวครับ โอ้ จำก่อนพี่น้องจำก่อนเอาความนัว <laughs> กินเพื่อพี่น้องก่อน อืม อืม มา อืม บนว่าหยังนี่พี่น้องมันออกมาเองเด้อื้อมาโหลด <laughs> ความแซ่บ เพิ่นว่าเมนู โอ้นะ ยำเบิดดูกเลยนี่ เมนูอัน แก้มกับแก้มมัน อืม อืม ไก่พันธุ์มันสิยำ ยำดูกได้เด้อ อืม นั่นตะเวนลงเลยเนี่ยตาแล้วไปสิ ปีกข้างนี้ก่อน โอ้ยเครื่องในพี่ บนเครื่องในไหมโอ้ยเครื่องในเพราะว่า เครื่องเทศเครื่องเทศ เบิ่งมือบ่าวท้าวพี่น้องเอ้ย เออ พี่ ขิงข่าตะไคร้อยู่พี่ละ อืม นัวครับ อืม นี่ อืม เอาก่อนจังหน่อย เดี๋ยวมันจะน้อยใจผักกาด อืม ฟูเป็นตำไข่อืม อืม ยังตัวนี้ <laughs> เอาเบิ้ง จังหน่อยจังหน่อย อืม กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินไปกินมาอิ่มเลย <laughs> พุ่นน่ะเหลือแต่กลาง บ่สะใจคือเมื่อวานนะพี่น้องใส่ ใส่จุ อืม ใส่จุเมื่อวานอุ้ย คักหลาย เอาหนังมันเบิดก่อนพี่น้อง หนังมันสินัวนี่ขนาดนั้น โอ้ โหได้หด ได้หดทั้งในมันมา เอา ยุบเครื่องเทศก่อนจักหน่อย ผักหลายอย่างครับ ออกก่อน โอ้เรียบร้อยพี่น้อง บ่เบิดตัว ผักนี่ก็หลายโพด ใส่กับ ไก่อบฟางแต่ว่าเป็นไก่พันธุ์ก็แซ่บคือกันนะครับแซ่บคือกันสดน้ำ บ่าวท้าวออกฮ้อนออกฮ้อนเลือกเพราะว่า กินต้มมาม่า มาม่ามื้อเช้าว่าสิสดฮ้อนๆฮ้อนอีหลีลวกผัก <laughs> กินหยังก็บ่ค่อยแซ่บนะครับแต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะเอาบรรยากาศในมื้อแลงครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศลมโชยๆเย็นๆนะครับแล้วก็มีแสงแดดตองจังหน่อยนี่บ้าเข้าบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนานี่ ถือว่าสุดยอดของ บ้านนอกของนาแล้วครับเนี่ยบ่าวท้าวอยู่อยู่ดูนำจังซี่ล่ะครับ ถามว่าในเมืองในนาบ่าวท้าวมักบ่ <laughs> รถหลายครับพี่น้อง บางเทื่อก็ไปอยู่หม่องที่มัน คือคนหลายแออัดนี่บ่าวท้าวก็บ่มักปานใดมักอยู่จังซี่ล่ะครับนำไร่นำนา หาใส่เบ็ดใส่ขอ หากินนำไร่นำนา นะครับเอาบรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่บ่าวท้าวมักแบบนี้นะครับเอาก็ช่วงปีใหม่นะครับก็ ก็คือสิยังยังบ่ทัน จางปานใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่ วันที่หกนะครับวันพุธที่หกนะครับก็ขออวยพรนะพี่น้องเด้อให้พี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่านะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดนะครับหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผู้ใดหวังสามตัวผู้ใดหวังหกตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม ไปหาซื้อได้อพี่น้องเด้อเอาตามใจมากโลดนะครับอวยพรให้พี่น้องสมหวังสู่ทุกคนนะครับผู้ที่กำลังตกงานผู้ที่มีงานเฮ็ดนะครับก็ขอให้เจริญก้าวหน้าขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับกิจการต่างๆทั้งส่วนตัวอ่าหรือว่าเฮ็ดร่วมธุรกิจนะครับก็ขอให้ อ่าเจริญรุ่งเรือง นะครับ สำหรับคอมเมนต์นะครับพี่น้องที่คอมเมนต์บ่าวท้าวมากอะตอบบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ สามสี่มื้อที่ผ่านมาอย่างที่บ่าวท้าวบอกนะครับปีใหม่ก็บ่ได้ไปไสบ่ได้หยุด นะครับเตรียมงานบวชนะบ่าวนะครับตอนนี้กำลังไล่ตอบคอมเมนต์พี่น้องสู่ขุสู่คนนะครับซ่าแน่เด้อพี่น้องเด้ออาจสิตอบบ่ทวงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ อบไอไก่อบฟางนะครับฟางอบไก่ไก่อบฟางนะครับไก่พันธุ์แซ่บๆเนื้ออ่อนๆนะครับฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ